ไม่อยากเชื่อเลยว่าเข้าเลขสามแล้วอะนอกจากปัญหาผิวแห้ง ปัญหาริ้วรอยมันก็มาด้วยจริงๆ ก็พยายามหาทางแก้ปัญหาผิวอยู่ตลอด แล้ววันนั้นอะเลื่อนไปเจอคลิปหมอชินพอดี คือติ๊กอะดูคลิปเขาแล้วเห็นเป็นแบบเจ้าของคลินิกชื่อดังด้านการยกกระชับ เหมือนในคลิปอะเขาพูดถึงนวัตกรรม Exosome ที่กำลังเป็นไวรัลในต่างประเทศอยู่ ติ๊กก็แบบศึกษามาสักพักก็เลยลองซื้อตัวนี้มาค่ะ exology ก็คือกลัวผิวแก่นั่นแหละ
แบรนด์เนี้ยเขาส่งครีมไปทดสอบประสิทธิภาพด้วยนะคะ ว่าแบบสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็สามารถชะลอวัยได้จริงๆ คืออ่อนโยนกับผิวมากๆค่ะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ
แล้วคือหลังจากใช้ไปประมาณแบบสองสัปดาห์ รู้สึกผิวมันยืดหยุ่นขึ้นทุกคน คือผิวมันชุ่มชื้นขึ้นด้วย ดีขึ้นจริงค่ะ ไม่ลอกไม่คันไม่อะไรเลย และตัวเนี้ยไม่ได้มีแค่สารสกัด Exosome ตัวเดียวนะ คือเขามีส่วนผสมอีกหลายตัวมากที่แบบกันแก่ที่เหมาะกับคนกลัวแก่อย่างเรา พอใช้แล้วมันลดปัญหาต้นตอของริ้วรอยด้วยอะคือติ๊กว่าผิวอะมันดูกระชับขึ้นแบบรู้สึกได้เลยอะตอนนี้ติ๊กใช้มาครบเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือขอยกให้เป็นครีม anti aging ที่เหล่าสาวๆวัยสามสิบ หรือคนไม่สะดวกแก่ทุกคนต้องมีติดบ้านเอาไว้เลย แล้วก็ช่วยป้องกันมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะ อยากให้ทุกคนลองช่วงเนี้ยเขามีโปรลดเยอะมากเลยค่ะ แล้วถ้าบอกว่ามาจากคลิปติ๊กก็รับไปเลยนะคะ ส่วนลดอีก ห้าสิบ บาท มาหน้าเด็กไปด้วยกันค่ะ ของเขาดีจริง